สวัสดีเด้อจ้ะ เอื้อย Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ อยู่นำสวนหลังเฮือนเอื้อยนี่ค่ะ เอื้อยก็ทำงานอันกวาดเบอไม้แห้งแล้วเมื่อกี้เนี่ยจ้ะ ก็เลยอันพักเลยค่ะเนาะ บัดนี้ก็ได้ วันนี้ก็นี่ค่ะ คลิปนี้ก็สิบอกว่ามาเด้อจ้าเด้อ มานั่งจิบไวน์แดงกับเอื้อย Tutaphafan ณ สวนหลังเฮือนเอื้อยจ้า มาค่ะ ค่อยๆ จิบไปเด้อจ้าเด้อ แอลกอฮอล์นี่อย่าจิบเร็วเด้อค่ะ ช้าๆ เอาค่ะ มาเด้อ มาค่ะ อากาศเพิ่นดีดีอยู่ค่ะ เบิ่งลมพัด พี่นกก็มาร้องเพลงให้ฟัง มานั่งเบิ่งกอไม้ค่ะ กอไม้เปลี่ยนสี ถ้าเห็นนี่หลังเฮือนเห็นไหม หลังอันมันสิมีสีเหลือง สีเขียว เขียวเหลืองค่ะ อันนี้เพิ่นก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เพราะมันฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเข้าหน้าหนาวแล้ว เพิ่นเอิ้น Herbst อยู่ทางพี้ ก็เบอไม้ก็ร่วงค่ะ อันก็ต้องได้กวาดค่ะ เอื้อยก็คือเอื้อยเอ็ดให้เบิ่งอันคลิปก่อน เอื้อยก็ไปกวาดทำความสะอาดสวนหน้าบ้านค่ะ อันนั้นก็เพราะมันมีกอไม้ใหญ่อยู่ ก็เวลาเพิ่นร่วงอันเบอมัน อันลมพัดแฮง อันเบอไม้ก็ร่วงไวเนาะค่ะ แล้วก็แป๊บเดียวค่ะ มื้ออื่นก็เป็นคือเก่าอีกค่ะ ก็บ่เป็นเตอค่ะ เอื้อยก็เว้นมื้อไป มื้อนี้เอื้อยกวาด มื้ออื่นเอื้อยก็บ่ได้กวาด มื้อฮือเอื้อยก็กวาด ก็ได้ส่ำเก่าอีก ลางเทื่อหลายกว่าเก่าซ้ำเบอไม้หั่น แต่ก็อย่างว่ามันเป็นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติ เอื้อยเพิ่นชอบเบิ่งค่ะ คือนกฮ้องเพลงนี่เพิ่น นี่ จักนกเตอนกเตอมีหมดค่ะ ตอนนั้นแลงๆ เช้าๆ บ่ายๆ นี่มันก็บินมา นกแก้วนี่เพิ่น เอื้อยเพิ่นบ่ได้เห็นเพิ่นหลาย 2 อาทิตย์กว่าแล้ว สงสัยเพิ่นน่ะไปทางอื่นเลยว่าหั่น ปกติเพิ่นสิบินมาทางหน้าเฮือนเอื้อยกับหลังเฮือนเอื้อย เอื้อยก็มาสังเกตเบิ่ง โอ้ บ่เห็นหลายมื้อแล้ว สงสัยเปลี่ยนทิศทางอันใหม่ เอื้อยว่าหั่น คิดเอาเด้อค่ะ อันคำว่าเอื้อยเว้าบ่ถืกก็อย่าเว้าเอื้อยเด้อ เพราะเอื้อยก็บ่มีความรู้ทางเรื่องอันพวกนี้ มีแต่เบิ่งได้ชื่นชม แล้วก็เห็นเพิ่นมาก็สังเกตเอาซี้ค่ะ ถ้าเพิ่นบ่มาหลายมื้อก็บ่เห็นเพิ่นหลายมื้อ เฮาก็ โอ้ เพิ่นบ่มาแล้วทางนี้ ก็เลยเล่าให้ฟังค่ะ แบบอันนี้แบบว่าอัน สภาพอันภูมิอากาศเนาะค่ะ ทางเฮือนเอื้อย Tutaphafan เพราะว่าเอื้อยอยู่ทางทวีปยุโรปแม่นบ่ มันก็เป็นโซนเย็น มันเป็นอันโซนเย็นเนาะค่ะเนาะ มันบ่แม่นโซนร้อนคือบ้านเฮา บ้านเฮามันเป็นโซนร้อนแม่นบ่ อยู่นี่มันเป็นอากาศเย็นนะคะ ถ้าหน้าอัน เพราะมันเข้าหน้าหนาวซี้ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังเนาะค่ะ เบิ่งนำ ฟังนำหลายๆ อย่างเนาะค่ะเนาะ เบอไม้นี่คำเอื้อยกวาดนี่ก็ มื้ออื่นมานี่ก็ส่ำเก่าเด้อค่ะ เอื้อยก็กวาดอาทิตย์ละสองเทื่อสามเทื่อค่ะ ก็มื้อนี้เอื้อยกวาดแล้วก็เว้นไป แล้วก็เบิ่งถ้าพันหลายอีก เอื้อยก็กวาดเส่ออันถังขยะต่อ ก็ซ่อยกันเนาะค่ะเนาะ ลางคน ลางเทื่อเพิ่นมีอันที่ว่าคนถ้าพี่เพิ่นมีอันที่ทำปุ๋ย เพิ่นก็เก็บลงอันขยะปุ๋ยเพิ่นค่ะ แต่เอื้อยบ่ได้เอ็ด อันข้างบ้านเอื้อยนี่เพิ่นเอ็ดอยู่ค่ะ ถังขยะบักใหญ่ เพิ่นเอามาลงแล้วเพิ่นก็เอาตะเลินลงเป็นปุ๋ยหมักซี้นี่ค่ะ แต่ว่าเอื้อยเพิ่นบ่ได้ทำ เห็นแต่เพิ่นมาอันถังขยะใหญ่ๆ มาอยู่ทางหน้าทางหลังก็แล้วแต่เพิ่น อันนี้ก็เล่าให้ฟังค่ะ เล่าสู่กันฟัง เพราะว่าเบอไม้มันหลายทางนี้ ยิ่งหน้านี้แฮ่งหลายค่ะ เบอไม้ มันลมพัด มันร่วงไวเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เว้าคุยกันพอหอมปากหอมคอ ก็พานั่งจิบไวน์แดงกับเอื้อย แล้วก็บัดนี้เอื้อยก็น่ะไปอัน เอื้อยว่าเอื้อยน่ะไปเปิดอันเตาอบ เอื้อยน่ะไปอบขนมปังต่อจ้ะ เอ้า ก็สิบอกว่าเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีเด้อจ้า กดปุ่มก่อนค่ะมึง กดปุ่มปิดก่อน